ครับคุณลูกค้าทุกท่าน วันนี้ผมจะมารีวิวบ้านเฮียเดชพลร่มเกล้านะคะวันนี้มาส่งตู้โชว์1เมตรคูณ2เมตรนะคะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับประตูเป็นสักทองแท้เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีเดิมที่วงกบกับประตูเก่าเป็นไม้มะค่านะครับลูกค้าเปลี่ยนบานเป็นไม้สักนะครับหนา2นิ้วเปิดเข้าในเดิมไม้มะค่าโก่งนะครับ เรามารีวิวกันช้าๆเลยนะครับมาดูตู้2เมตร50ก่อนนะครับคุณลูกค้าเห็นไหม ที่ส่งมาดูนะครับ2เมตร50นะครับ สวยกิฟเนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีบวกไม้เกรด A งานเกรดพรีเมียมเรามาดูประตูด้านในนะครับ เห็นไหมครับสวยกิฟเลยนะครับแล้วก็มาดูตู้ที่มาส่งเมื่อวันก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตู้ตัวใหม่นะครับเป็นสักทองแท้เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีบวกไม้เกรด A งานคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับเรามาดูที่ตู้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สูง2เมตร กว้าง1เมตรนะครับเห็นไหมครับคุณลูกค้า เป็นสักทองแท้เนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีบวกไม้เกรด A งานคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับคุณลูกค้าท่านใดอยากได้งานคุณภาพนึกถึง WP Furniture นะครับ เปิดด้านข้างเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับเห็นไหมครับเนี่ยชั้นปรับระดับได้มีขากลีบบัวมีลิ้นชักนะครับเนี่ยเปิดด้านข้าง2ฝั่งเลยนะครับเนี่ยเปิดให้ดู2ฝั่งเลยนะครับสวยกิฟงดงามจากภายในสู่ภายนอกนะครับอันนี้คือตัวใหม่ที่มาส่งล่าสุดวันนี้นะครับก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับและมาดูตู้ตัวเดิมนะครับ ที่ด้านข้างเป็นไม้ตัวนี้เปิดด้านหน้าด้านข้างเป็นไม้แล้วก็มาดูโต๊ะอาหารนะครับเราไปดูกันไปเรื่อยๆวันนี้จะฉายให้ดูทุกบานเลยทุกใบเลยนะครับเห็นไหมครับ รอยตัวก็ทำ built-in ก็รับนะครับทำแต่งานเกรดพรีเมียมอย่างเดียวนะครับพรีเมียมทั้งไม้พรีเมียมทั้งช่างคุณภาพพรีเมียมจริงๆมาดู sideboard ทีวีนะครับ เห็นไหมครับ สวยกิฟโค้งๆนี่จะทำยากมากถ้าไม้ไม่ดีไม้ไม่ใหญ่ทำไม่ได้นะครับเป็นไม้นำเข้าเกรด AAA งานคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับ แล้วก็ไปดูที่ โต๊ะรูปถั่วนะครับคุณลูกค้าซื้อโต๊ะซื้อเก้าอี้มาวางแล้วคู่กันสวยมากเลยนะครับเห็นไหมครับ สวยกิฟโค้งๆนี่ทำยากมากมันต้องใช้ไม้ใหญ่อวนโค้งตกตัวแดงหมดโค้งรอบตัวเลยนะครับงดงามจากเห็นไหมครับเนี่ยโค้งทำยากมากสวยกิฟเลยนะครับงานคุณภาพเกรดพรีเมียมจริงๆลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดเป็นไม้มงคลคุณพี่รวยอยู่แล้วก็จะรวยยิ่งขึ้นนะครับเราไปดูที่ตู้เสื้อผ้าเตียงแต่ละห้องเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูโต๊ะหมู่ด้วยเห็นไหมครับเนี่ยเตียงใต้ที่นอนก็เป็นไม้แท้นะครับเนื้อไม้อายุเป็นร้อยปีเราจะไปกันดูแบบเรื่อยๆเลยนะครับเห็นไหมคุณลูกค้าอยากทำไม้จริงไม้พื้นแต่ทำไปแล้วก็เสียดายเพราะว่าเล็กอย่างเข้าอยู่แล้วก็คือจะมารื้อพื้นทิ้งเป็นไม้สักก็ลำบากนะครับ เดี๋ยวค่อยอยู่ไปค่อยมาทำทีหลังนะครับอันนี้พวกนี้อยู่ได้ตลอดนะไม้สักเปิดตู้ไม่มีกลิ่นแสบตาแสบจมูกแล้วก็หน้าบานเป็นไม้แผ่นเดียว สารฟอร์มาลดีไฮด์ในกาวเนี่ยเป็นอันตรายนะฮะตัวเดียวกับฟอร์มาลินที่ใช้ฉีดศพนะฮะ เปิดแล้วคือได้กลิ่นแสบตาแสบจมูกเป็นสารพิษนะครับสารก่อมะเร็ง เรามาดูตู้ตัวแรกเลยนะครับพร้อมเตียงนะครับเดี๋ยวจะพาไปรีวิวโต๊ะหมู่ด้วยนะครับ เห็นไหมครับเตียง หัวฟักท้ายฟักนะครับ มีเห็นไหมครับ เป็นไม้แผ่นเดียว ใต้ที่นอนก็เป็นไม้แท้ เรามาดูตรงโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ เห็นไหมครับ สวยกิ๊บเลย เปิดตู้ไม่มีกลิ่นแสบตาแสบจมูก ไม่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์ในกาว ไม่มีสารก่อมะเร็งนะครับ คุณลูกค้า เห็นไหมครับ สวยกิ๊บงดงามจากภายในสู่ภายนอก ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ก็ทำกันไปเรื่อยหน้าบานเป็นแผ่นเดียวหาไม่ได้ละ ไม้เกรด AAA งานคุณภาพเกรดพรีเมียมด้านในทุกอย่างไม้แท้หมด ไม่มีไม้อัด ไม่ต้องมีเคมีกำจัดปลวกนะครับ อยู่ได้ตลอด คุณลูกค้านอนก็นอนอย่างสบายใจนอนหลับฝันดีนะครับ นอนกับธรรมชาติ natural เห็นไหมไปดูโต๊ะห้องที่2นะครับ เห็นไหมครับ เตียง สวยกริบ ดูตู้เสื้อผ้านะครับ ไม้แท้หมดไม่มีไม้อัดผสม แล้วเป็นไม้เกรด AAA นะครับ มาดูห้องที่3นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีกลิ่นแสบตาแสบจมูกแล้วก็ปลวกไม่กินไม่ต้องกลัวนะครับแมลงปักเม่าเป็นปลวกเอาไปเจริญพันธุ์นะครับ ไม่มี เห็นไหมครับ อยู่ได้ตลอดเห็นไหมครับ สวยกิฟด้านหลังทุกอย่างไม้แท้หมดเลยนะครับ ไม่มีไม้อัดนะแล้วไม้เกรด AA งานคุณภาพเกรดพรีเมียมเรามาดูโต๊ะหมู่นะครับ อันนี้เป็นหมู่9หน้า9นะครับ ด้านลงด้านล่างขัดทำสีหมดนะครับ ไม้แท้เนื้อไม้อยู่เป็นร้อยปีงานคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับ สวยงามงดงามจากภายในสู่ภายนอก เรามาดูกันที่ชั้นล่างอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะจบการรีวิวนะครับ คุณลูกค้าท่านใดอยากได้งานคุณภาพก็นึกถึง WP Furniture นะครับ IB เข้ามาสอบถามได้นะครับ งานคุณภาพเกรดพรีเมียมเดี๋ยวเราจะจบภาพสุดท้ายโดยเป็นตู้โชว์ที่มาส่งวันนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับครัวเนี่ย คุณลูกค้าบอกใช้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเพราะว่ามันเป็นไม้อัดไม่ทนมันเริ่มยุบเย็บแล้วฮะ เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ ด้านข้างสวยกิ๊บนะครับ เดี๋ยวจะไปดูโถงข้างหน้าก่อนแล้วก่อนที่จะมาจบตู้ตัวสุดท้ายนะครับ เห็นไหมครับ มาดูโถงนี่นะครับ เดี๋ยวจะไปดู จะจบด้วยภาพตู้ตัวสุดท้ายที่มาส่งนะครับ เห็นไหมครับ สวยจริงๆเราจะให้ดูความสวยสดงดงามนะครับ แล้วก็มาดูตัวนี้อีกรอบนึง แล้วก็ไปดูตู้ตัวสุดท้ายนะครับ จะ finish จบการรีวิวนะครับ ลูกค้าก็ดูกันเพลินๆนะครับ อย่างที่ผมบอกตัวนี้จะเปิดด้านข้าง เห็นไหมครับ เปิดได้ เปิดด้านข้างได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เห็นไหมครับ สูง 2 เมตร กว้าง 1 เมตร ขากลีบบัวนะครับ กริบมากเลย ดูด้านหลัง ไม้แท้หมดเลยนะ ด้านข้างไม้แผ่นเดียวด้วยนะครับ คุณลูกค้า คุณลูกค้าด้านใดอยากได้งานคุณภาพเกรดพรีเมียม นึกถึง WP Furniture นะครับ งานจะตอบโจทย์คุณลูกค้าต้องการสเปคพรีเมียม งานคุณภาพพรีเมียมจริงๆเลยนะครับ ลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้ตลอด เงินคุณพี่หาได้แต่ไม้ดีๆหาไม่ได้ละ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นตลอดนะครับคุณพี่ และไม้มงคล คุณพี่รวยอยู่แล้วก็จะรวยยิ่งขึ้น วันนี้ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับ